รีดผ้าเพื่อจะเตรียมใส่วันจันทร์จ้ะ จะเอาแบบไม่เรียบหรือว่าจะเอาแบบไหมคะ เอาแบบไม่ไหมค่ะ แล้วก็เอาแบบเรียบๆค่ะ ไม่ไหมไม่เรียบค่ะ ไม่ไม่ไหมเรียบเรียบค่ะ ไม่เรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้หยุดจ้ะ พรุ่งนี้หยุด อย่าลืมมีมีนัดกับสาวเต้นนะคะ สาวเต้นระบำค่ะ ถ้าไม่เหนื่อยซะก่อนนะ ออกมาเต้น เอ้า ออกมาเต้น เต้นให้มันสะใจไปเลย ไม่มีเพลงเราก็เต้นได้ แม่บ้านฮ่องกงค่ะ มีสุข มีความสุขไปเนาะ ทำอะไรอะไรก็ขอให้มีความสุขนะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดกับมัน เนาะ อีกชั่วโมงหนึ่งเลิกงาน วันนี้ทำโอจ้ะ แต่ไม่มีงานจะให้ทำ ก็เลยรีดเสื้อผ้าของตัวเองซะเลย ดีกว่าอยู่เปล่าๆเนาะฝนตกเพิ่งหาย ตกแรงแรง และอีกอย่างหนึ่งฮ่องกงก็ใกล้จะมีพายุแล้วด้วย เดือนเจ็ดเนี่ย เดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ย ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวฮ่องกงนะ เดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยอย่ามาเลยค่ะ กลัวกลับบ้านไม่ได้นะ จะบอกไว้ก่อนนะ พายุจ้ะ พายุฮ่องกงอันตรายนะ เขาถ้ามีพายุเลขเจ็ดหมายเลขแปดเลขเก้าเลขสิบเนี่ยเขาห้ามออกจากบ้านเลย ไม่ใช่อะไรหรอกเขากลัว กระจกกระจกมันปลิวลงมาอันตราย ถ้าเลขเลขหนึ่งเลขสามเนี่ยก็พอเดินเที่ยวได้ถ้าฮ่องกงนี่เขาเป็นตัวเขาคิดเป็นตัวเลขเขาไม่มีตัวตัวว่า อ่า พายุที่ว่ามีชื่อหรอกนะเขาเป็นตัวเลขจ้ะ ก็ดีนะ พูดถึงอ่ะมันได้ ดู ได้รู้ไง ว่าโอ้วันนี้นะพายุเลขหนึ่งนะอ๋อค่อยชั่วหน่อยพายุเลขสามก็ ปานกลางแต่เลขแปดเลขเก้านี่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะ เตรียมหา อาหารตุนเอาไว้เลยค่ะในตู้เย็น มีตู้เย็นใหญ่แค่ไหนก็ใส่ให้หมดไปเลย ไม่งั้นอ่ะอดแน่ๆเลย ร้านค้าเขาปิดหมด เขาไม่เปิดหรอกจ้ะ ไม่มีใครก็เสี่ยงเดินด้วยอุ้ย ถนนน่ะเงียบกริบเลยถ้าพายุเลขแปดเลขเก้านะโอ้ย อย่างบ้านเราอ่ะมีพายุก็ยังดีก็น้ำท่วมเนาะ ลมแรงเนาะแต่ที่นี่โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยปลิวว่อนมาเลยค่ะ ต้องทำเวลาหน่อยค่ะ ที่ทำเวลานี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะ เอาเวลาไปเล่น ถ่ายคลิปจ้ะ ติดโซเชียลค่ะโชใช่ไหมพูดผิดป่ะ โซ โซ โซเชียลเนาะโอเค โทษนะคะที่พูด พูดไม่ชัด ไม่ใช่ดัดจริตนะ เราเป็นคนพูดไม่ชัด ก็อย่าว่ากันเนาะ ไม่ดีนะ การว่าคนอื่นนะเนาะ เป็นบ่งบอกการคนที่นิสัยไม่ดี ไม่ดูถูกคนอื่นนะ จำเอาไว้ อย่าไปดูถูกคนอื่นเขา รู้นะ มีคนเขาบอกเรา ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่าเข้ามาดูก็แล้วกัน สวนกลับแน่ๆเลย คลิปของเรามันคลิปติ๊งตอง อย่ามาเข้ามาดูนะ อย่าเผลอเข้ามานะ ขอบใจคนที่ที่บอกเราด้วย คนที่ว่าเราอะอย่าอย่าเข้ามานะ เราไม่ว่าใครก่อนด้วย เราทำคลิปเพื่อแบบสนุกสนุก ใช่ป่ะ เราไม่ชอบทำคลิปแบบว่าเรียบร้อย ปกติ เหมือนคนทั่วไปอ่ะ เราชอบแบบติ๊งติ๊งตองตองอ่ะ ฝากบอกไอ้นั่นด้วยนะ เดี๋ยวสักวันจะจะไปหามัน อันนี้แค่บอกบอกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่โกรธหรืออะไรหรอกนะ แต่การดูถูกคนนะมันไม่ดี ถ้าอย่างว่าคุณไปไปดูคลิป ที่แบบว่า คลิปสนุกสนุกตลกตลก คุณก็ว่าเขาบ้าปัญญาอ่อนสิงั้นก็ ใช่ป่ะ อันนี้ไม่ได้เดือดนะ แต่ร้อนนิดๆค่ะ ฝากบอกไปด้วยนะ อย่าให้กูเจอ อ้าว พูดหยาบไปซะแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ญาติเรา พูดอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวผ้าก็ไหม้พอดี จะเอาแบบไม่ไหม้หรือแบบเรียบๆคะ แสดงว่าเรานี่แสดงบทแตกนะเนี่ย บทบ้าๆบอๆไง ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบว่าไปนินทากันนะเนาะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเนาะแต่ไอ้นี่ถ้าเป็นผู้ชายนี่นินทาผู้หญิงนี่ ว่าป่ะมันมันคืออะไรอะเนาะ อันนี้เล่าสู่กันฟังอย่า ร้อนตัวก็ร้อนไปเนาะ ปกตินะเสื้อเสื้อไปเที่ยวเสื้อแบบมาทำงานเนี่ยนะ สามีรีดให้ค่ะแต่เสื้อที่ทำงานเนี่ย รีดเองค่ะ เพราะคนที่นี่เขาไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาค่ะไม่งั้นก็จะให้จ้างสามีมารีดให้แล้วล่ะ เงินเดือนมันหนาค่ะ อุ้ย อุ้ย จะบอกไว้เลยนะ ทำงาน ล้างห้องน้ำอ่ะ เงินเดือนเป็นแสนนะ แสนสาหัสค่ะ ทำคลิปแบบตลกตลกดีกว่าอย่าไปซีเรียสกับมัน ใช่ป่ะ คนที่นินทาผู้หญิงอ่ะมันมันผู้ชายอ่ะที่นินทาผู้หญิงอ่ะมันมันไม่ใช่ผู้ชายหรอก เทียมจ้ะ ของมันอะเทียม ของเทียมเทียมก็ต้องไป ไปแบบไปดองแบบกับกับพวกกระเทียมอะไรเงี้ยข่าตะไคร้อ่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์สดกด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ อันนี้เพิ่งจะหัดค่ะ หัดไลฟ์สดค่ะ ไม่ใช่ไลฟ์สดสิ อัดคลิปค่ะ อัดคลิปด่าคนค่ะ ไม่ อย่าไปด่าเขานะ เดี๋ยวเขาฟ้องร้องเอานะ ไม่มีเงินค่า ค่า ค่าทนงทนายนะ ค่าศาลนะ ขึ้นลงขึ้นศาลน่ะ เสียเวลา เสร็จแล้วจ้ะ ไวไหม สี่ตัว อ่ะ พักอยู่ตรงนี้ ดันที่ไป ไป ไปดึงตรงนู้น อุ้ย แก่แล้วแก่เลย ขยะเกือบไหม้แหละ บอกว่าไม่เอาไม่ไหม้ ดันไหม้ก็อีกเนี่ย ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เลิกงานแล้วค่ะ ไม่ใช่ระเบิดนะคะ โอเค รอด สบายแล้ว ได้เสื้อสวยๆ เรียบๆ ใส่และวันจันทร์ คลิปนี้ก็แค่แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยต้อง สามนาทีแน่ โอ้ย บายบายค่ะ จุ๊บๆนะคะ รักทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ จิงปิง